ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดูดวง chanel โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง สำหรับท่านใดที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงอวยชัยให้ท่านนั้น มีโชคลาภ มั่งคั่งร่ำรวย เป็นเศรษฐีกันทั่วหน้าเทอญ ดวงสามราศีถูกสลากฟลุกฟลุก พลิกดินสู่ดาว มีเงินล้าน เข้าตัวเต็มๆ จะเป็นท่านโชคดีที่เกิดราศีไหนบ้าง เชิญมารับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ อันดับหนึ่ง ราศีพฤษภ ช่วงนี้จะมีข่าวดี คุณเป็นราศีที่ดวงดี เพราะก่อนหน้านี้คุณเจอกับดวงดาวแรงๆ และปวดหัว แต่หลังจากนี้เรื่องไม่ดีกำลังจะหมดสิ้น เปรียบเสมือนเป็นเส้นทางใหม่ ในเรื่องของการทำงาน ใครเริ่มงานใหม่ พ่อค้าแม่ขาย คุณจะมีโอกาสเติบโต มีสินค้าใหม่ มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ส่วนพนักงานประจำ เรื่องวุ่นๆ กำลังจะหมดไปแล้ว จะมีโอกาส มีความก้าวหน้าในการทำงาน มีการเปลี่ยนแปลงใหญ่โตขึ้น ด้านการเงิน เด่นเรื่องโชคลาภ การเงิน เสี่ยงโชค การลงทุนแบบฟลุกๆ จะได้อย่างแน่นอน ด้านความรักนั้น อาจจะไม่เด่นเหมือนเรื่องอื่น คนมีคู่จัดสรรเวลาทำงาน เวลาส่วนตัวให้ดี จะได้ไม่มีปัญหาตามมา สอง ราศีสิงห์ เรื่องการทำงานนั้นจะมีชื่อเสียงโดดเด่น ทุกคนจะเห็นฝีมือของเรา เรื่องตำแหน่งความก้าวหน้าจะมีความคึกคัก แต่อาจจะต้องเหนื่อยเป็นพิเศษ อาจจะรับผิดชอบเพิ่มขึ้น เรามีโอกาสในเรื่องของการเติบโต ยอมเหนื่อยหน่อย เพราะจะมีความสำเร็จตามมา ด้านการเงิน มีโอกาสที่การเงินของคุณนั้นจะมีเรื่องรายได้ โชคลาภ ในช่วงนี้จะมีเงินเข้ามาจากหลากหลายช่องทาง เป็นจังหวะที่ต้องบริหารจัดการเงินได้อย่างลงตัว และผลลัพธ์ออกมาดีเยี่ยม ถือได้ว่าเป็นผลสำเร็จของชาวราศีนี้เลยก็ว่าได้ ด้านความรัก สำหรับคนโสดมีเข้ามาให้ลุ้น วัยรุ่นหรือคนที่มีอายุมากกว่าคุณจะดึงดูด สาม ราศีพิจิก เป็นราศีดวงรุ่ง อะไรที่เคยติดขัด อะไรที่คิดว่าจะได้และไม่เคยได้ ตอนนี้จะได้อย่างแน่นอน จังหวะดวงดาว เริ่มมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น หลังจากนี้คุณจะต้องทำอะไรหลายอย่าง ต้องรับผิดชอบในเวลาเดียวกัน แต่บอกเลยว่า คุณจะได้รับข่าวดีในด้านความก้าวหน้า การงานดีขึ้น มีโอกาสปรับเปลี่ยนตำแหน่งต่างๆ การตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆ จะเกิดความสำเร็จ ด้านการเงินมีข่าวดีอย่างต่อเนื่อง ซึ่งมาจากการทำงาน มีโอกาสได้รายได้เพิ่มพูน เงินจะมาอย่างรวดเร็วทันใจ บางเดือนอาจจะต้องรอ แต่บางเดือนจะมาแบบปุบปับ ซึ่งช่วงนี้โชคลาภลอยก็โดดเด่น มีโอกาสรับทรัพย์แบบไม่คาดคิดคาดฝันเลยทีเดียว ด้านความรัก มีเงื่อนไข ความรักของคุณอาจจะเจอกับความรักฉับฉวยได้ คนมีคู่ไม่มีปัญหาอะไร สามารถปรับเปลี่ยนในทางที่ดีขึ้น ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ